สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ อยู่กับ Gatza รีแอคแล้ววันนี้มาต่อกันกับ Gatza X 4EVE กับ อี พี ที่สองนะคะสำหรับ CAMPปลิ้นนั่นเอง ที่สาวๆ 4EVE ได้ไปอ่ารายการของพี่ป๊อปแล้วก็พี่โอ๊ตนั่นเอง เอาล่ะ เราพร้อมแล้วแหละ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลย Let's go.
ไปกิน
น้องขอเล่นเกมอีกอยากเห็น
ได้เกมอะไร
เกมอีกแล้วเหรอ
Undercover
โอ้เชิด
Undercover
ตั้งแต่กูพูดเรื่องกูร้องเพลงขนนิจิวะเนี่ยแน่นอนน้องกูติดตามมาตั้งแต่ที่เขาไปร้องเพลงที่เจแปนเมืองยามาซากิ
เออ อ่ะฮะ
ใช่ไหม
เมืองที่โอซาก้า
เออ
ที่น้องไปกันอ่ะ
อ่ะเออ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 
ไอตอนที่เขาไปกันอ่ะกูติดตามกูจะซื้อเครื่องบินตามไปดูด้วย
กูซื้อเครื่องบินเลยเหรอ
ซื้อเครื่องบินนะ
แล้วตอนที่กูจะซื้อสนามบินเขาดันไม่ขายกู
ซื้อเครื่องบินติดตามนะ โอ
มันก็เลยมีปัญ้หาแต่กูไม่ได้ไปดูน้องแต่กูดูผ่านแบบ YouTube
อยากรู้ว่าพี่โอ๊ตพี่ป๊อปอะค่ะ
อ่ะ
ครับ
รู้จัก 4EVE จากเพลงอะไร
กูเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนกูรู้จัก
วัดปะล่ะ
4EVE จากเพลงอะไรกูรู้จัก 4EVE จากมันค่ะมันค่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเข้าไปบ้านมัน
เออ
สองชั่วโมงแม่งก็เปิด 4EVE run มาอย่างนั้น
เออ
มึงไม่ติดตาม T-Pop มึงมันคือมันคนรุ่นเก่า
กูติดตามค่ะ
มึงคือเป็นคน yesterday ค่ะ
กูติดตามแต่กูไม่ถึงขนาดมึง
ผมรู้จัก 4EVE จากหลุย
ลุยแล้วพี่นาว
อ่ะ
ใช่ไอ้หลุยทำ เอ็ม วี
ถ้ามึงพูดอันนั้นนะกูก็ดูตั้งแต่อันนั้นเลย
ตั้งแต่อันไหนคะ
เอ็ม วี แรกของเขา
นะ ชื่อว่า
เอกชื่อ
ที่มีทุ่งดอกไม้
อ่า อ่ามีทุ่งดอกไม้ละ
ที่เวลาถ่ายอ่ะมันจะมีจอข้างหลังก็ถ่ายแล้วกล้องมันเคลื่อน
เออ เออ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 เอาละเอาละเอาละ
กูสลักไว้ที่หัวใจของกูเลยว่า
เอ้ยสลักไว้ว่าอะไร
กำลังกำลังคิดชื่ออยู่
วงวงนี้แม่งดังแน่นอน
เออเออกำลังคิดชื่อเพลงอยู่อันเนี้ย
วันนี้มึงแบบกูชอบ energy มึง
กูชอบห้องแอร์กูชอบห้องแอร์
เออ เออเลิศ
กูบอกเลยไปทำเหี้ยอะไรอยู่ครึ่งวัน ไม่เข้ามาในนี้แต่ตรงนี้ต้องถามว่าโอ๊ตปราโมทย์ตอนนั้นทำไมมึงเปิดวนมึงอะไรมึงชอบอะไรในเขา
ไม่ผมดูผมผมดู
เออ
production ก่อนรู้สึกว่าวงใหม่แล้วเขากล้าลงทุนเยอะขนาดนี้แสดงว่าต้องเห็นอะไรบางอย่างในวงนี้
อือหือ อ่า
บีชอบใครเป็นพิเศษไหมช่วงนั้น
ผมชอบทุกคน
นี่ไม่จริงหรอก
กูพูดได้ไหมอ่ะ
เออ
กูพูดได้หรือเปล่า
ไม่รู้นะ
คุณชอบคุณชอบเพลงอะไรคุณชอบเพลงอะไร
ผม ผมเนี่ยฟังตั้งแต่เพลงนั้นใช่ไหมแต่วัดประหละตอนเราฟังครั้งแรกเราว่าไอ้เพลงนี้มาแน่นอนแต่ว่าตอนนั้นที่งงคือเห็นน้องๆไม่ได้ครบทุกคนใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งที่เราแบบเราเห็นแบบ 4EVE มาครบทุกคนแล้วยืนเจ็ดคนแล้วมันแบบโอ้โหไม่มีใครฟังอะไรกูเลยไม่มีใครฟังอะไรกูเลยกูตอบไปเนี่ย
อันนี้ของใครอ่ะ
กูตอบไอ้สัตว์วันที่กูตั้งตอบโปรดิวเซอร์ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งเน็ตเจ้ามันพูดใจมั้งพอกูจะเอาจริงเอาจังพวกมึงก็ไม่จริงจังกับงาน
ไม่โทษโทษโทษเครื่องดื่มมันเสิร์ฟมาดี
พูดถึงตอนไปร้องข้ามกำแพง
เออ
กูอีกแล้ว
ลองข้ามกำแพงไม่แต่มึงเขินจริงค่ะวันนั้น
ก็เขินไง
มึงเขินแบบเขินเขินจนกูรู้สึกว่าแบบ มึงเขินน่ะ
เอ้า
เอา เอา
แล้ววันนั้นเป็นน้องโจลินยังจำได้เป็น
อืม น้อง
เฮ้ยโจ
น้องโจลิน
โจลิน
ลินชี้ใครนะคะ
โจลิน
น้องโจลิน
เอ
กูอยากให้ย้อนไปดู
อ
อี พี แรกมากนะตอนที่น้องเขาแบบขึ้นหอแล้วโผล่มามึงเชื่อไหมเรียกชื่อผิดทุกคน
หน้าเขาเหมือนกันหน้าเขาเหมือนกัน เออ
ไม่แว่นแว่นมันโอ้น้องอยู่ระยะไกลและสายตาพี่แม่งไปแล้ว
อ๋อแว่นแว่นโคตรแว่นเลย
เออ
อ่า
คือพออยู่ระยะใกล้อย่างนี้เราจำได้หมดทุกคนนี่น้องอาอายไง
อ่า นี่
อันนี้ก็เต้าออมอันนั้นน้องฝ้าย
อ่า เออ
อันนั้นน้องฮันน่า
นี่
น้องโจลิน
เออ
น้องไม้
เออ
น้อง มิ้นมิ้น
มิ้นไหนอะมิ้นไหน
ดูดูดูเขาใบ้อยู่
เมื่อกี้
น้องพันธุ์
เออ
น้องจะไปเสียใจทำไมอ่ะ
เห็นป่ะพี่บอกแล้วว่าอย่า อย่าไปเลือกคนอย่างมันถ้าถ้าพี่ป๊อปไปลองข้ามแพงแล้วเลือกคนหนึ่งใน โฟร์ อี พี่อยากจะลองคู่ใคร
น้องพันเลยน้องพันเลย
นี่ เอ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยมึงเลือกเพราะมึงเพิ่งจำชื่อได้ค่ะ
เออ เออ
เรื่องนี้มีเจ้าของให้พี่สองคนทายว่าเรื่องของใครเอาเรื่องแรกมาเลย
อ่ะ เอามา
เรื่องแรกค่ะกินชาบูจนหลับคาหม้อ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันมีมันมีตัวหนึ่งอาการออกว่ะ
พี่ป๊อปว่าใคร
อาอายอาอายอาอาย
พันปะวะหรือไม่ก็ตาออม
Taaom ไม่น่าใช่ชาบู
โอ้
เลยเหรอ
ไม่ใช่น้องมันทำงานเยอะ
เออแต่ออมต้องเป็นแบบ
น้องมันทำงานเยอะมันไม่ค่อยได้พักผ่อน
กูคิดว่าพัน
น้ำมีฟองวะ
ผมว่าเรื่องโจลินเฉลยคือ
อาอาย
อาอายค่ะ
เฮ้ย
เพิ่งถ่ายละครเสร็จอยากกินชาบูก็ไปนั่งกินกันแล้วทีนี้เหมือนคิวหนูอ่ะมันแบบถ่ายมาตั้งแต่เช้าแล้วหนูก็เลย อยู่ท่าเลยค่ะ
ขนาดหลับก็ยังสวยเลยเมื่อกี้แบบถ้าถ้าหลับก็ยังสวยถ้าเป็นมึงกับกูหลับ
คุณหยงคนต่อไป
ต่อไปค่ะ Miss Asia Global สองพันสิบเก้า
ผมว่านะ
ไม่เป็นไปได้เพราะว่า
อ่า
เป็นไปได้
เขาแบบโกอินเตอร์อ่ะ
เห็นหน้า
ใช่
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยเป็นไง
เอ
สวัสดี
๊
เหรอ
ครับ สวัสดีครับ
อะไร ญาติเหรอ
ไม่ไม่รู้เห็นพี่เขามาหวัดดีเราก็หวัดดีกัน
อ๋อ
เออ
เออเลิศ
นี่น้องเขาได้เป็นนี่ครับ Miss Asia Global
เหรอ
เอ
สองพันสิบเก้า
ใช่ค่ะ
อ
คือประกวด Miss Teen ก่อน Miss Teen ลาวปีแรก แล้วก็ได้ top สามค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่เห็นแววว่าแบบเราตัวเต็งนู่นนี่นั่น
เออ
ติดสวยซะแล้ว
แบบกล้าสู้กล้องพูดจาตอบนู่นตอบนี้ได้ก็เลยไปประกวดต่อค่ะ
คนต่อไปเป็นธนาคารวงคือเพื่อนสามารถเบิกเงินได้
เฮลันยิกเป็นเฮลันยิก
ไม่พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ต้องต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ได้พกเงินเงินสด
เงินสด
อ่าใช่
เป็นสายเงินสด
สายเงินสดสายเงินสด
พี่ไม้พี่ไม้
ส่วนมากเวลาเพื่อนจะยืมก็แบบยืมค่าทางด่วนอะไรเงี้ยเฉยๆค่ะแบบ
ทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเบิกเขาก่อน
เอ้ยเขาพูดเยอะนะโอ๊ตเขาพูดเยอะนะ
ยืมบ่อยคนนี้
ผมว่าไม่
อ่ะดูดูเขาเป็นไปได้นะ
เออ
เป็นไปได้
ใช่ไหมครับ
ถูกปะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้ยแสดงว่ากูใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้คุณพกเงินวันละเท่าไหร่ฮะคุณไมค์
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะไม่กี่พันเองไม่กี่พันใช่
หลักพัน ไม่กี่พันก็เยอะแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนหนูติดอะรู้สึกว่าจะไม่สบายใจถ้าไม่เห็นเงินในกระเป๋าตังค์
ต่อไปคุณ
ต่อไปกุมารทองเพื่อนรักค่ะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเป็นคนมูเหรอ
เอ้ย
หรือว่าพกของ
มีกุมารตามไปด้วย
ที่บ้านมี
อุ๊ยเหรอ
มีเพื่อนเป็นกุมารทองเงี้ยเหรอ
มีเพื่อนเป็นกุมารทองค่ะ
พัน
ฮะ ฮะ ฮะ
ไม่แต่พันเป็นไปได้เพราะตอนที่เขาโหนสลิงมาเหมือนเขาคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้
ไม่ใช่มันท่องมาว่าต้องพูดว่าอะไร
อ๋อ
คนบ้าดูสไลด์มาคุยกับแม่ซื้อ
ใครอ่ะอันเนี้ยไม่รู้อ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อุ๊ยโจลินเปล่า
โจลีเหรอ
หนูอะหนู
จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
นั่นไง
ไม่คือตอนนั้นมันเหมือนเป็น feel ไปบ้านญาติอะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนเราแบบยังยังเด็กแล้วเขาจะนอนในมุ้งกันถ้าเราก็รู้สึกว่ามันมีเด็กผู้หญิงอยู่ตรงข้ามมุ้งเราอยู่นอกมุ้งเขาก็ดูแบบ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
เล่นด้วย
เออแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มองเขาก็แบบ
เล่นด้วยกัน
แบบชวนไปเล่นอะไรเงี้ย
เหรอ
เราก็เด็กอะไรเงี้ยเราก็สะกิดแม่เพื่อนชวนไปเล่น
อุ้ย
แม่ก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย
แล้วแม่ก็เดินไปเล่นแทนอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ก็ไม่ตอบแม่ก็บอกว่า
โอ้ย
ไม่
ไม่มีใครแล้วนอนนอนอะไรเงี้ย
แม่ไม่ถามมีเงินสดไหม
เออ
ต่อไปเป็น member ที่ไม่กลัวตาย
เอ้
ฝ้าย
ยไม่ฉันว่าตาออม
เพราะว่า
พอไฟใส่กางเกงทหารไฟใส่กางเกงทหาร
ตาออมซน
ใช่
ฮะ เขียนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่
ใช่ไหมคะ
ย
ไม่ใช่
หนูค่ะ
เล่นแบบเล่น
นี่คนนี้มากกว่า
เหรอ
ซนอะ
ใช่ไม่ส่วนมากหนูจะเป็นพวกแบบชอบเล่นพาดโผนอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่า
เออ
ผาดโผน
ผาดโผนผาดโผน
เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับ 4EVE ตอนนั้นแบบนั่งเรือไปด้วยกัน คือหนูรู้สึกว่าแบบอุ้ยน้ำมันดูน่าว่ายจังอะไรเงี้ยหนูว่ากระโดดลงไปเลย
ต่อไปค่ะ คนนี้สายธรรมะนิดนึง มุ่งสมาธิสู่นิพพาน
นี่ไงก็เหลือคนเดียวแล้วอะ
ฝ้ายเหรอ ผมคิดว่าฝ้าย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องอะคะ
เพราะว่าฝ้ายใส่เกงทหาร
เกี่ยวอะไรกับเกงทหาร
สรุปใครครับ
น้องฝ้ายค่ะ
เห็นไหม เพราะว่า
หนูแค่นั่งสมาธิทุกคืนเฉยๆใช่
ทุกวัน
อ่
ใช่ใช่
มันมีมันมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่หนูนอนกับฝ้ายแล้วตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าเขานั่งสมาธิหนูก็นอนหันไปฝั่งนี้แล้วก็เลยหันมาหาฝ้ายหนูก็เห็นมันเอาหมอนวางไว้ข้างหลังพิงไว้แล้วมันก็นั่งอย่างนี้ในใจหนูแบบทำไมไอ้ฝ้ายนอนสูงจังวะนอนสูงจังวะ
า
ไม่ไม่กูว่าในใจพันพันมันต้องหันมาเชี่ยแม่งกดไหลย้อนว่ะ
ในนี้มีเด็กดอยด้วยหนึ่งคนไม่ใช่
อุ๊ย
อ่า
ดอยปกตินะครับเป็นดอยของจากเพื่อน
เนี่
ผมว่าพันผมว่าพันอยู่ที่ว่ามันดอยของมันตั้งใจดอยหรือเปล่า
ย ยืมอะไรเงี้ย ผัน
อ่ะสมมุติเป็นบาทหลวงพ่ออย่างเงี้ยไปกับเพื่อนไปทำสมาธิ
เดี๋ยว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 นะเพื่อนชวนไปทำบุญ
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
เออ
แล้วไอ้พันก็ไปขโมยของในบาตรพระมากินบาตรไอ้สัตว์
ไม่ใช
เปรต่นะ
ใช่ไหม
เด็กดอยผมว่าพันที่แปลว่า
อ่าพันด้วย
ค่ะหนูเด็กดอยเอง
พันดอยอะไรอ่ะ
ยืมทุกอย่าง
เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยสมมติแบบเสื้อผงเสื้อผ้าสุดท้ายพอไปถึงปุ๊บก็จะแบบเอ๊ะชำเลืองมองเจ้อุ้ยหมวกสวยว่ะ
อ่า
ยืมดีกว่าเจ๊บายพรุ่งนี้ใส่ไหมไม่ใส่พันเอาไปเหอะ
มันจะเกิดขึ้นเวลาพวกเราไปกันเจ็ดคนค่ะ เวลาไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เวลาไปต่างประเทศใครเอาเสื้อผ้าไปเยอะสุด
ค่ะ
ผ่าน
พันค่ะ
แล้วก็ไปยืมของคนอื่น
แล้วมึงก็ยังดอยของเพื่อนอีกเหรอ
เออใช่
โอ้ใจมันเหี้ยมนะ
พี่โอ๊ตคือแบบถ้าสมมติว่าเราใส่แต่ของเราอะกลับไปไทยเราก็จะแบบไม่ค่อยใส่ซ้ำแล้วไงแต่ถ้าเราเอาของเพื่อนอะเราจะได้แบบลุคใหม่ๆโดยที่แบบกลับไทยก็จะไม่ซ้ำ
อ่า
ก็คือมา match
ด้วย
เออ
collection ใหม่ เป็นลุคของการเป็น
อ่า
total look
อ่า
เดี๋ยวก่อนมาพี่เข้าใจว่าโทโทลุกแล้วตอนที่มึงจัดกระเป๋ามึงไม่โทโทมาแล้วเหรอ
ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
คนนี้คือเก่งมากจำ blocking เป็นตัวเลขทศนิยม
โอ้ยก็ฟ้าอยู่แล้ว
มันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวพี่มีเรื่องของพี่ด้วยใครที่ไม่จำ blocking เลยนี่
เออ
แลกกันเดี๋ยวแลกกันเดี๋ยวแลกกัน
เผามันเลยไอโอ๊ตเผามันเลยไอคนแบบนี้แม่งอย่าอย่า
เดี๋ยวแลกกันเดี๋ยว
เออ
อย่าให้มันมีที่อยู่
แลกกัน
เออ
อ่ะจำ blocking เป็นเลขทศนิ
เดาเดา
ไป
ยม
ต้องเป็นคนที่แบบ perfectionist
หรือว่าเป็นคนที่เก่งคณิตศาสตร์มาก
นะ
แล้วกูจะรู้จากหน้าเขาได้ยังไงวะ กูถามคำนึงถ้าในในฝั่งที่
ผมว่าฝ้ายเพราะว่าเขาอยู่กับสมาธิ
อ่า
คือคือจุดที่คนที่ไปถึงจุดนิพพานได้มึงไม่เข้าใจหรอกว่าเลขมันจะรันในหัวตลอด
เออ
ไม่แต่แล้วกูมองไม่เหมือนมึงกู
เออ
อ่า
มองว่าต้องเป็นคนเนิร์ดเป็นคนที่แบบ perfectionist หน่อยกูมองอาไอ
อ่า
นะ
และเฉลยคือ
หนูค่ะ
นี่
นั่นไงกูบอกแล้วว่าฝ้ายอาไออาไอ
อ่ะ หา หา
คือมันด้วยความเจ็บอะพี่ มันก็จะมีแบบตำแหน่งที่ต้องแบบจุดห้าบ้างหรืออะไร
จุดห้าคือสมมติสอง
หา
อ่ะ
ข้างข้างหน้ายืนหนูต้องยืนตรงกลาง
ใช่อ่ะมีหนึ่งใช่ไหมพี่
ให้ไม่บัง
ก็จะมีหนึ่งมีหนึ่งจุดห้าสาม
ใครจำ blocking ผิดบ่อยที่สุดในวง
หนูเจอพี่แฮนบ่อย
อย่ามามั่นจ้า ไม่เธอฉันน่ะจำแม่นแต่มีเธอจำผิดที่เดินไอ้เพลงแลมแอลแล้วมึงเหยียบตีนกูค่ะ
เออ เออ เออ
ครั้งเดียวกัน
เอาละเอาละเปิดศึกละ
เอาละเว้ย เอาละเว้ย
แล้ว
เอาละ
คือด้วยความที่หนูกับพี่แฮนอะอยู่ blocking ใกล้กันบ่อย
อ่า
แล้วพี่แฮนอะชอบลืม blocking บ่อย
เออ
เธอเหมือนกันอ่ะกูเถียง
เอาละมามามาเอาละสู้สู้
เพลงอะไรที่เต้นยากที่สุดครับ
ตอนนี้ให้แจ็คพอตอะ
เออจริง
ตอนนี้ให้แจ็คพอตอะ
โอ้แจ็คพอตเต้นยากมาก
ยังไงเต้นยังไง
เฮ้ยเขาได้เลยแกได้
สลับกันก็เดินสลับกันที่ทาตัวทองทองไง
ฮะไม่ใช่ไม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 ่
งั้นเอาเรื่องเอาเรื่องแบบว่าคนที่ไม่จำ blocking เลยไหมนี่คนนี้ไม่เคยจำ blocking อะไรเลยในคอนเสิร์ตใหญ่สี่แยกสมมติสี่แยกโอ๊ตป๊อปป๊อปว่าน
อ่าอ่าอ่า
มันจะต้องเราจะต้องรู้ว่าเพลงนี้เราจะต้องยืนตรงลิฟต์ตรงนี้มีบางทีไปขึ้นลิฟต์เพื่อน ไอ้นี่แม่งเดินมาลิฟต์พี่เว้ยแล้วมันก็เกาะไหล่เว้ยแล้วขึ้นลิฟต์เดียวกันอ่ะ แล้วเนื้อเพลงก็ไม่เอาหลังๆมีคอนเสิร์ตหนึ่งใส่แว่นใส่แว่นขอเลย
เออ เออเออ
แว่นดำ
แว่นดำบอกพี่ชอตพี่ชอตผมขอหน่อยครับผมอยากใส่แว่นดำเพราะว่าผมเวลาผมเหลือบไปมองจอข้างหน้าตาผมจะได้ไม่หลุด
เออ เออ
ไอ้นี่ใส่แว่นดำออกมาเลยแล้วแว่นดำสึกดำไป
เออ มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
แล้วเราร้องอยู่ปองกูลกูไม่ใช่กองกูล ไอ้สัตว์เอ้ย ถอด
ถอดแว่น ถอดแว่นเคลี้ยง
เฮ้ยนี่น้องๆเรื่องราวเขาเยอะแยะมากมายแต่ว่าสายเล่นเกมอันนี้
เออ
เอาอีกแล้ว
อืมมาละ
เราเห็นแล้วการเดินทางของเขาเมื่อกี้
นอกจากการเดินทางกูกำลังจะรู้ด้วยว่าใครกำลังทะเลาะกันคู่ต่อไปเพราะว่ามีเรื่องมีเกมเข้ามาแล้วจับตาดูคู่นี้มึงจับตาดูคู่นี้ให้ดี
อืม เออ
มึงจับตาดูคู่นี้ให้ดี
เอาละ
เกมนี้ก็คือตอน
เอาละ
ATLAS มาเขาเล่นเกมไพ่ตัวพ่อไปแล้ว
เออ
โอเค
อือฮะ
โฟร์อีฟ มาก็เลยอยากให้เล่นสายลับฉบับตัวแม่ค่ะ
เอาสายลับ
กติกา mechanic เหมือน Undercover เลยค่ะ
ค่ะ
กติกา ผู้เล่นจะแบ่งเป็น สาม ฝ่าย คนธรรมดา สายลับตัวแม่ และสายลับฝึกหัด จะมีแค่คนธรรมดาเท่านั้นที่ได้คำเดียวกัน ส่วนสายลับตัวแม่จะได้คำที่แตกต่างจากคนธรรมดา และสายลับฝึกหัดจะไม่ได้คำใด ๆ เลย แต่ละรอบทุกคนต้องใบ้ keyword สื่อถึงคำที่ตัวเองได้รับ สายลับฝึกหัดจะต้องใช้ไหวพริบเพื่อเอาตัวรอด จบรอบมีเวลา สอง นาที เพื่อ discuss ต้องช่วยกันโหวตหาสายลับตัวแม่ให้เจอ สายลับตัวแม่ สอง คนถูกโหวตออก คนธรรมดาชนะ หากสายลับกับคนธรรมดาจำนวนเหลือเท่ากัน สายลับจะเป็นฝ่ายชนะไป สายลับฝึกหัดทายคำถูกจะเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว
เออ
มาพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
มา
เอ่อคำจะอยู่ตรงหลังเก้าอี้ของทุกคนค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยพีกอะ
ชนะปะชนะปะอะไรอะขี้มูกเยลลี่
เริ่มจาก
พี่ไม้
เริ่มจากไม้
เริ่มจากน้องไมค์
โห
ผลิตจากร่างกาย
อะไรนะ
ขี้มูก
ผลิตจากร่างกาย
ง่ายเลยดิ
fresh เอ๊ะ
เยลลี่อะ
โอ้
fresh
fresh เนาะ
อู้
เออ
ไม่ไม่ไม่หนูหนูต้องการไม่อยากให้ spy รู้
โอ้หล่อนมีพิรุษนะ
เออ
ตรงข้ามเลยสกปรก
อืม
สีสัน
ฮะเยลลี่ไงเยลลี่เยลลี่ปะ
สีสัน colorful colorful
เออ เออ
เอาแล้ว
เออเอาละ
ในใจกูอ่ะในใจกูคือแบบ really
อย่า
ผมใช่ไหม
อย่า
ผมใช่ป่ะ Ew
นี่
Smell bad
อุ้ย
อะไรนะ
Smell bad
อ๋อโอเค
น้
นั่น
ไม่อยากยุ่ง
กับมึงนะ กับมึงนะ กับมึง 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 กับมึง
ผมขอลึกๆหน่อยนะ
อ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ฮะ
อู้โอ้โอเค โอเค โอเค ลึกมาก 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 ลึกมาก
วิเคราะห์ค่ะวิเคราะห์
ผมไม่ต้องวิเคราะห์เลย
เฮ้ย
ไม่ต้องวิเคราะห์เลย ผมมีในใจอยู่แล้ว
เพราะว่า
เพราะ colorful
อย่า
มั่นใจด้วยว่าคำที่ตัวเองรู้คือถูก
มั่นใจ เพราะว่ามันมันก็ใส่สีได้ก็ผสมสี
อ่าอ่า
เอาละ
ไอ้เหี้ยกูชอบ กูชอบความมั่นใจในการตอบมากมันมันสนุก
เดี๋ยวพี่ spy รู้ตัวปะ spy รู้ตัวปะ
ไม่ตอนนี้สสปายรู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่มึงไม่รู้ตัวแต่มึงไม่รู้ตัว
โอ้ย
อยากรู้ว่าคำว่า spy มันจะมี spy ขึ้นใช่ปะ
ไม่มี
โอ้ชัด
โอ้ชัด โอ้ชัด โอ้ชัด โอ้
สปายรู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่มึงไม่รู้แน่นอน
เออ
ตอนนี้มึงไม่รู้ตัวแน่นอน
โหวตค่ะ
โหวตเหรอหนึ่งสองสาม
ผลิตจากร่างกาย fresh
สีสัน
สปายรู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่มึงไม่รู้ตัวหนึ่งสองสาม
พี่
คนที่คุณเอาออกเป็นสายลับตัวแม่ค่ะ
เออ
อย่าเพิ่งบอกนะไปต่อค่ะ อันนี้ต้องใบเพิ่มค่ะ
เอ ที เค
ฮะอ๋อเออเออเออ
แยง
อะไรนะ
แยง
สุขะอนามัยค่ะ
อ่า
อิว
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว colorful
Colorful หลากสีสัน ไอสัตว์เพิ่งเคยเห็น
หาหมอนะ
ใช่ หาหมอ
หาหมออ๋อหาหมอ
หาหมอ
โพรง
อ่า
ภูมิแพ้
คนนี้น่ะ คนนี้แหละ คนนี้แหละ อุ๊ย
ลึก
อืม
โหนี่ว่ารู้แล้ว
ผมมีในใจอยู่
โหวตหนึ่งสองสาม
เอ ที เค หาหมอนะ
ใช่ หาหมอ
โพรง
จมูก
อุ๊ย
โหนี่ว่ารู้แล้ว
หนึ่งสองสามคนที่โดนเอาออกนะคะก็คือสายลับฉบับตัวแม่ค่ะ
โอ้ย
โอเค อันนี้จะเป็นโอกาสของสายลับฝึกหัดว่าจะทายคำถูกหรือเปล่า สายลับฝึกหัดแสดงตัวค่ะ
หนูค่ะ
ชอบสุด
หนู
สองคนเหรอ
สองคน
มันมีคนเดียว
คนเดียว
เดี๋ยวนะ
อีออม
สองคนจริง
หนูไม่มีคำ
ไม่มีคำนะ
ๆ ไม่มีเหมือนกัน
เอ้า
หนูเป็นกระดาษเปล่าเลย
เอาละ
เธอลืมเอาอันนี้ออกมา
แกะออกมาเปล่า
ไอ้ฝ้ายมึงแกะ
เอาว่ะโอ้โอ้ย
แล้วหนูเครียดมาตั้งนานอะ
อันเนี้ยทั้งหมดที่เขาเล่นกันเนี่ยไปอยู่ไหนมาเราไปอยู่ไหนมา
เออ
ตามทายค่ะ
เอาแล้วถูกไหมนะ
ไม่น่าถูกอะแต่ว่าแบบ
เอา แล้ว
แค่รู้ว่าแบบมันมันอยู่ในแวดวงไหนอะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวนะขอรวบรวมแต่ละคนก่อน รู้ว่าเป็นอะไรที่สกปรก
อ่า
แล้วก็ อาจจะเกี่ยวกับการแพทย์สุขอนามัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีจมูกมีโพรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อุ๊ยนี่ไง
อ่า
ได้แล้วนี่ไง
น้ำมูกเสลดอะไรเงี้ยเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยืนยันอะไร
เลือกมาอันหนึ่ง
เลือกมาเลือกมา
อันหนึ่ง
เชื้อโรค เชื้อโรค
เอา
เอา
ไปทางนั้นได้ไงอ่ะ เอา เอาคอยเลือกมาอันนึง
ไม่พูดมาแล้ว มีพูดมาแล้วอันหนึ่ง
ใช่พูดมาแล้วด้วย
น้ำมูก
เออ
ให้ค่ะ ถูกต้อง
เออ
มันคือคำว่าขี้มูกสายลับได้คำว่าอะไรคะเฉลย
เยลลี่
เยลลี่
เออ colorful อ่ะจริงโหย
อ่ะไปพี่ป๊อป
คือเพราะว่าจริง ๆ แล้วการนิยามความสำเร็จของแต่ละศิลปินแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ของน้องๆเนี่ยมีนิยามความสำเร็จของแต่ละบุคคลไหมหรือว่าหรือว่ามีของ 4EVE เคยคุยกันไหมว่าเรามองไว้เป้าหมายไว้ที่อะไร
ถ้าเป็นใน part วง 4EVE อะค่ะ พวกเราคุยกันตลอดว่าไม่มีเพดาน เราไม่ได้แบบ
ใช่
set goal ไว้เป้าหมายแน่นอนพันคำอะไร
เป็นไรลูก
ไม่มีเพดาน อยู่อยู่ในห้องโล่ง
นี่คือตอบซีเรียสเราก็ดึงตลกอีกแล้ว
ไม่มีเงินไม่มี
หนูขอเปิดการให้พี่พัดหยุดพูด
เออนั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกว่า 4EVE แบบไม่ได้มีเพดาน เราเลยเราเลยไม่ได้ไม่ได้มีขีดจำกัดในตัววงว่าเราจะอยู่ถึงที่ไหนที่ไหนที่ไหน ก็ทำไปแล้วก็ถ้าเราเจออะไรเราได้ทำอะไรเราก็ทะลุกำแพงขึ้นไปเรื่อยๆมากกว่า
แล้วทุกวันนี้คิดว่าเรามาไกลหรือยัง
ไกลนะนนทบุรีตรงนี้โอ้โห
ไม่ใช่
เอาจริง
ไม่ใช่
มาเองกูหลงนะคิดว่าการที่
เออ
4EVE ประสบความสำเร็จเร็วแบบเนี้ยส่งผลอะไรกับกับตัวเราบ้างไหมในในในตอนที่เราอายุขนาดนี้อะไรเงี้ย
การเสียดแทงอะไรเงี้ยเหรอ
แรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แรงเสียดทานที่มันเกิดขึ้น
การเสียดแทงอะไรวะเนี่ย
แล้วกูอยากเก่งไง ไม่มันมันอาจโตเร็วก็โดนแรงเสียดทานเยอะ
ถูกไหมเพราะมันเพราะมันมันเร็วมันเร็วมากๆนะ
หนูรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราโตขึ้น สมมติว่าทุกวันนี้แบบกลับไปคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันวัยหนูอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าเออเหมือนเข้าสู่ช่วงทำงานเร็วกว่าเพื่อน เหมือนได้แบบเติบโตไปไวกว่าเพื่อนๆ
สภาพแวดล้อมไม่เหมือน
ใช่ใช่ใช่สภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันดีนะคะหมายถึงว่ามันทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น รู้ว่าแบบตื่นมาอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนมีโกมีเป้าหมายในชีวิต
พี่โจล่ะ
มันก็มีแหละค่ะ เหมือนเราต้องรับอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะด้วย เหมือนพอแบบประสบความสำเร็จเยอะงานเยอะเจอผู้คนเยอะขึ้น กลายเป็นว่าทุกอย่างมันเยอะ บางทีก็มีบ้างที่คิดว่าแบบพลาดโอกาสที่จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศในช่วงอายุเท่านี้แบบต่างจากคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีบ้างที่
เหมือนชีวิตมปลาย
เออใช่
ชีวิตมหาลัย
ลัยมันจะหายไปใช่ใช่ใช่
แทบ หายไป เลย แล้วอย่างอาอายล่ะเด็กสุด
ที่หนูเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่มาเป็น 4EVE แล้วแบบตัวเองเรื่องนี้แบบมีมีสิ่งนี้มากขึ้นก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ
มันเป็นยังไงครับ
ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้สุขภาพแย่แต่ว่า จะมีแบบอยู่ๆก็มีช่วงที่ทำงานหนักมากๆ แล้วก็จากคนที่ไม่เคยง่วงนอนเวลาทำงานกลายเป็นว่าเราง่วงนอนเวลาทำงานเฉยๆค่ะแค่นั้น
พี่ออมล่ะ
หนูรู้สึกว่าก่อนที่หนูจะมาเป็น 4EVE อะมันก็เป็นเป็นเด็กธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในช่วงตามวัยของเราอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า แล้วพอเราเริ่มได้เป็น 4EVE อะมันเหมือนแบบเราโตไวขึ้นมาก ๆ เลยอะพี่ คือหลาย ๆ สิ่งมันทำให้เราแบบ อ๋อ เราเรียนรู้ได้ไวกว่าคนอื่น ก็อย่างที่พี่ป๊อปบอกแรงอะไรนะคะ
เสียดทาน
แรงเสียดทาน
คนเล่น ใช่ใช่มันมันคือเรื่องอย่างนั้นนะคือหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพศิลปินหรอกหนูรู้สึกว่าทุกอาชีพอะมันมีแรงกดดันไม่ใช่จากแค่หัวหน้าแต่ว่าความคาดหวังจากหลายๆฝ่ายมาแฟนคลับทางค่ายทางใดๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอ๋อนี่สินะแรงกดดันและนี่สินะการเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหนูว่า 4EVE ทุกคนได้ตรงนี้มาเยอะมากๆค่ะอืม
และนี่ก็คือ Taaom4EVE
ขอบคุณครับ
อ่า แล้ว
พี่ฝ้ายอ่ะพี่ฝ้าย
เออ
เหมือนกันพี่แบบว่าด้วยความที่โตไวแล้วก็โดนกดดัน เพราะแบบพอคนรู้จักเราเยอะแล้วเราก็อยู่ในที่ที่แบบว่าค่อนข้างจะสว่างอะไรเงี้ยคนก็แบบมากดดันเราหรือว่าคนที่มาคาดหวังอยากให้เป็นแบบนี้อยากให้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเป็น feel feel นั้นมากกว่า แล้วก็พัฒนาพิสูจน์ไปเรื่อยๆให้เขาเห็นว่าเออเราทำได้นะ
แค่นั้นแหละ
ของหนูเป็นการแบบแบกความคาดหวังของคนในประเทศอะ
โอ้
คือตอนที่อยู่ที่ลาวเนี่ยแบบก็ออดิชั่นทำมาเรื่อยๆ คนก็จะเห็นหน้าเห็นตามาเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นตัว top แล้วพอเรามาไทยแล้วเราบูมทีเดียวแล้วมันมันทั้งที่ไทยทั้งที่ลาว ทุกคนก็เลยคาดหวังกับเรามากๆ กลายเป็นว่าแบบเราจะทำอะไรเราต้องระวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรากลัวว่าจะโดนเหยียดด้วย แล้วก็คนที่นั่นเขาก็กลัวว่าเราจะแบบอยากกลับบ้านแบบท้อแล้วไม่เอาละทิ้งกลับ คือเพราะว่ามาอยู่จุดเราอะมันไม่ใช่คนเราทุกคนที่จะมาได้ด้วย
มันเต็มไปด้วยการแบกรับเนาะ
ใช่
เพราะว่าในในช่วงเวลาที่เป็นศิลปินด้วย แล้วต้องเรียนด้วย แล้วก็แบกรับภาระ และด้วยความที่เป็น 4EVE อ่ะพี่ว่ากระแสตอบรับที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการถาโถมของแฟนคลับที่ชอบที่อะไรเงี้ยมันทำให้ตัวเองต้องผลักดันตัวเองไปอยู่อีกเลเวลหนึ่งเสมออะซึ่งแม่งเหนื่อยนะ
เหนื่อย
มึงเหนื่อยปะเนี่ย
ฮะ
โอเค โอเค
อ๋อ
กูชอบแรงเสียดแทงของมึงอยู่
เสียทานอ่ะในฐานะที่มึงเห็นตั้งแต่แบบ 4EVE วันแรก เอ็ม วี ตัวแรกจนปัจจุบันมึงรู้สึกว่าเขาแตกต่างไปยังไงบ้างไหม
คือคือเด็กๆทุกคนน่ะโตขึ้นอยู่แล้วด้วยงานที่เข้ามาด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้เด็กๆทุกคนเติบโต แล้วก็ในทุกๆ move ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะแม่งจะทำให้น้องๆเรียนรู้เองว่าว่าอะไรดีไม่ดีไอ้เหี้ยชีวิตคนเราไม่มีมนุษย์คนไหนที่แม่งไม่เคยตัดสินใจพลาดเลยเว้ย มันต้องมีมันต้องมีสักสักเสี้ยวหนึ่งในชีวิตที่ไอ้เหี้ยกูไม่น่าทำสิ่งนี้เลยกูไม่น่าทำสิ่งนั้นเลยว่ะแต่ว่าในวันนั้นอะเราเลือกทำไปแล้วก็ไม่ต้องไปแบบ regret มันอะช่างแม่ง แล้วก็ enjoy กับชีวิต enjoy กับ 4EVE enjoy กับทุกเสียงตีด enjoy กับทุกเพลงที่ได้ร้อง enjoy กับทุกเพลงที่ได้เต้น แล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในความทรงจำของเราและคนอื่นด้วย แม้ไม่ได้กระทั่ง 4EVE ทั้งโอ๊ตป๊อปด้วยแล้วก็ทุกคนที่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
และนี่คือโอ๊ตปราโมทย์และ 4EVE ครับ
จริง
แรงเสียดแทงที่มันเกิดขึ้นน่ะ
เอออะไร
แม่พูดผิดสักนิดนึงไม่ได้เลย
ยังวนกลับมา
จอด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 
อ่ะเดี๋ยวให้คุณโอ๊ตปราโมทย์ฝากผลงานหน่อย
อะไรมาให้ 4EVE สิเฮีย ไม่ต้องฝากทำไมเรา
จบแล้วอ่ะ
อ่ะให้ 4EVE ฝากผลงานหน่อยนี่เพิ่งเพิ่งมีเพลง
อุ้ยชื่อเพลงอะไรฮะ
ปล่อยไป
เอาล่ะ
พี่พี่พูดเลย
อย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วยปล่อยปล่อยให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีความคิดสละตะขึ้นมาว่าชื่อเพลงใหม่
สามพยางค์สามพยางค์
ฉันชอบ
อ่ะหนู I
ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงฉันรักไงเสียงดนตรี
เอ้ย
สวัสดีครับพี่ส้ม
โอ๊ย
สวัสดีครับ
I like
ไอไลท์พัดพงษ์
I like
ฮะ
ไอไลท์โอ้โหนั่นมันคาราบาว
พี่ป๊อปคือใครคะ
พี่เป็นอะไรคะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
เบาหวานเป็นเบาหวาน
ไลท์บอย
ความดัน
เออ
ไลท์บอย
ใช
เฮ้ย I like
่
ฉันอะไร
boy I like boy
มึงอ่านปากไอ้หยงค่ะ
ฝากพวกเรา 4EVE ทั้ง เจ็ด คนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เพลงล่าสุดคือ I Like Boy ค่ะ สามารถฟังได้ที่ช่อง YouTube 4EVE Official นะคะ แล้วก็งานอื่นๆก็ติดตามได้ที่ ไอ จี 4EVE Official เหมือนกันค่ะ
เย
เย้
้
พี่ป๊อปขอบคุณสถานที่หน่อยฮะ
อ่ะขอบคุณสถานที่นะครับสวนลุงหมงคาเฟ่แอนด์บิสโทรนะครับ
จบแล้วอ่ะจบแล้ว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 อ่ะ
แซวลุงเขาอยู่ข้างหลังมึงรู้ใช่มึงรู้ใช่ไหมตอนนั้น
กูรู้กูชี้มึงเป็นคนพูดค่ะ เกียร์ที่นี่คือแน่นเลยแล้วก็อาหารอร่อย
ครับ
อ่า
บรรยากาศดีอยู่ที่นนทบุรีนี่เองไม่แน่ใจกันว่านี่เองเหมือนกัน
โอเค จบแล้วทุกคน โอเคค่ะสำหรับ อี พี ที่สองนะคะจบไปเรียบร้อยแล้วสนุกสนานเนาะสนุกโปรอีไปรายการไหนก็สนุกอยู่แล้วยิ่งรวมตัวกันเจ็ดคนครบนี่คือคือแบบสุดสุดสุดจริงๆชอบชอบอะชอบอยากอยากให้ไปออกอะไรแบบนี้อีกอะชอบ เฮ้ยมีความสุขว่ะมันทำให้เราแบบ เออเราจะบอกว่า 4EVE ก็ยังคงเป็น เขาเรียกว่า ยังไงดีเป็นกำลังใจเป็นรอยยิ้มในชีวิตอย่างนี้ดีกว่าเป็นรอยยิ้มในชีวิตทุกครั้งที่เราได้ดู น้องๆไม่ว่าจะไปรายการไหนหรือได้ไปดูโชว์หรือว่าดูน้องๆสัมภาษณ์ดูน้องๆเล่นเกมอะไรอะไรต่างๆก็ตามอะไรเงี้ย เอาจริงๆแค่น้องยิ้มน้องมีความสุขน้อง enjoy กับสิ่งที่น้องทำ แล้วก็ได้เห็นการเติบโตของน้องมาเรื่อยๆมันก็คือแบบมีความสุขแล้วอะเราดันมีความสุขไปกับเขาด้วยถ้าเขามีความสุขอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันไหนที่น้องเศร้าเราก็เศร้าไปด้วยทำยังไงดีอะก็ดังนั้นก็รักน้องก็อย่าทำร้ายน้องเลยนะคะก็สนับสนุนเด็กๆทั้งเจ็ดคนต่อไปและแน่นอนค่ะสำหรับเพลงใหม่ มันเลิศอะเพลงใหม่ <laughs> เออมันเลิศจริงอย่าลืมไปปั่นวิวกันเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเอาล่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทำอะไรเอ่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Gatza ด้วยวันนี้ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย